สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จะพาทำไดฟูกุสตรอเบอรี่โกโก้หนึบนะคะ สูตรนี้อาจจะไม่อร่อยมากนะคะ แต่ก็ทดแทนกันได้นะคะ เนื่องจาก พายุก็มานะคะ แล้วก็ลูกก็อยากกินขนมนะคะ ก็เลยพอดีมีสตรอเบอรี่อยู่แล้วนะคะ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่ากินไดฟูกุละกันเนาะ ไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะคะ วันนี้จะมี2แบบนะคะ แบบกวนแล้วก็แบบ ทำในไมโครเวฟนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ส่วนของโกโก้หนึบนะคะ ก็จะมีน้ำตาลทราย 50 กรัมนะคะ แล้วก็ผงโกโก้ 40 กรัมนะคะ ก็นมข้นนะคะ นมข้นหวานนะคะ 130 กรัมนะ ไปหมดเลย เราก็จะคนของทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ขึ้นตั้งเตาไฟอ่อนนะคะ เคี่ยวจนกว่ามันจะเป็นก้อนเหนียวรวมกันนะคะ เหมือนช็อกโกแลตอะค่ะ กวนจนกว่าทุกอย่างจะ นะเป็นก้อนแบบเป็นก้อนแบบช็อกโกแลตนะคะ แม่เอาผงโกโก้โรยไว้ในถาดนะคะ แล้วก็ลงมา พอดี <laughs> รีบปิดไฟแล้วก็วิ่งไปปิดหน้าต่างประตูนะคะเพราะว่าพายุเข้านะคะ ไม่รู้น้องจะแข็งไปหรือเปล่าเนาะมาดูตอนที่เย็นกันดีกว่าจะเป็นยังไง ทำในไมโครเวฟนะคะ ก็ หลังจากวิ่งวนไปมานะคะ ตอนที่แม่เคี่ยวตอนแรกเนาะ มันไหม้เลยค่ะ เพราะว่าลมพายุมาเนาะแม่ก็ลืมเลย วิ่งไปดูน้องด้วยปิดหน้าต่างปิดประตูด้วยเนาะ อันนี้ก็เลยมาลองทำในไมโครเวฟดูนะคะ เหมือนเดิมนะคะทุกส่วนผสมเหมือนเดิม ก็ นี่ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวแม่คนก่อน นี่นะคะ ทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไมโครเวฟครั้งละครึ่งนาทีเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เอามาคนนะคะ นี่ค่ะแม่จะให้ดูความผิดพลาดเนาะหินเป็นหินเลยจ้า <laughs> มันแบบ ไหม้อะเนาะเสียดายมากเลย มันเป็นหินแบบแข็งโป๊กก็ต้องเลยแต่ว่าเอามานั่งกัดเป็นช็อกโกแลตได้นะ ถ้าฟันดีๆอ่ะแม่จะเก็บไว้เป็นช็อกโกแลตกินแล้วกัน นะไปเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้คือครึ่งนาทีเนาะแล้วแม่ก็ออกมาคนเห็นไหม ก็ออกมาคนคนขอบขอบ ขูดขอบขอบนะคะ มารวมๆกันไม่งั้นมันจะไหม้เนาะ ดูแม่กด1 นาที มันฟูขึ้นมาเยอะมาก ยังไงก็ครั้งละ ครึ่งนาทีพอเนาะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ดูความฟูนะคะ ต้องรีบปิดนะ ต้องมอง มันฟูน่ากลัวมาก อันนี้3 นาทีครึ่งนะคะ ต้องคอยดูดูดิเหลืออีก5 วิ ต้องรีบปิด มันฟูเต็มชามเลย เอาออกมาคนนะคะ นี่ค่ะแม่เวฟไปทั้งหมด4นาทีนะคะ มันก็จะยังเหลวอย่างนี้นะ แต่ว่าเราดูจากที่ช้อนที่เราคนแล้วมันติดอยู่เห็นไหม มันเริ่มมีความเหนียวหนึบแล้วถ้าเผื่อมันเย็นนะเนาะพอแล้ว เราก็ไปลองกับน้ำอุณหภูมิธรรมดาได้เลยนะคะ ให้มันเย็น เดี๋ยวมันก็จะเป็นหนึบ พอดีนะคะ ใส่กำลังน้ำแช่เย็นน้ำอุณหภูมิปกตินะไม่ใช่น้ำเย็นนะเนี่ย แช่ไว้เนี่ยมันก็เริ่มแบบ อันไหนแห้งขอบๆเนี่ยมันก็จะเริ่มแข็งแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันเย็นกัน แป้งข้าวเจ้า40กรัมนะคะ ถ้าใครมีแป้งข้าวเหนียวใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ40กรัมเหมือนกัน อันนี้แป้งข้าวเจ้านะคะที่บ้านไม่มีแป้งข้าวเหนียวเนาะก็ใช้แป้งข้าวเจ้าแล้วกัน พอเป็นแป้งข้าวเจ้าใช่ไหมแม่ก็เลยเอาแป้งข้าวโพดใส่ไป20กรัม ที่บ้านแม่มีนมโฟโมสตรอเบอรี่นะคะก็ดีจะได้เป็นสีชมพูเนาะแม่ก็เลยใส่นมโฟโมสตรอเบอรี่ ไป2นม200 ml นะคะ ใส่ไปเลย ใครมีนมสด อย่างอื่นนมสดจืดก็ได้นะคะ ก็ จะใส่สีหรือไม่ใส่สีก็แล้วแต่เนาะอันนี้จะได้ออกมาเป็นสีชมพูใช่ไหม จริงๆนมสตรอเบอรี่อันนี้มันหวานอยู่แล้วเนาะใครไม่ใส่น้ำตาลก็ได้นะคะแต่แม่ใส่ไปน้ำตาลเพิ่มไปอีกสักหน่อยกลัวมันจะจืดแบบกวนออกมาแล้วผสมกันกลัวมันจะจืดเนาะก็ใส่น้ำตาลเข้าไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็เกลือครึ่งช้อนชานะคะแล้วก็ คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนที่จะไปตั้งเตานะคะ ผสมทุกอย่างเข้ากันเป็นน้ำแบบนี้นะคะก็เอาไปตั้งไฟอ่อนนะคะแล้วก็เคี่ยวจนกว่ามันจะเป็น แป้งก้อน ขึ้นมานะคะแล้วก็ไม่ติดกับหม้อเนาะ กวนมาแล้วนะคะแม่ยังไม่รู้แล้วมันจะปั้นได้ไหมล่ะแต่มันก็มีความ เหนียวหนึบอยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ คือถ้าใครขี้เกียจกวนนะคะก็นี่เลยอันนี้แม่ เอาลองใหม่นะคะ เพราะว่าใช้แป้งข้าวเจ้าแล้วมันเนื้อมันเหมือนจะร่วนๆเนาะอันนี้แม่ก็เลยเอาเฉพาะแค่แป้งข้าวโพดนะคะเพราะที่บ้านก็มีแค่นี้เนาะขี้เกียจออกไปแล้วแล้วมีพายุด้วยไม่ใช่ขี้เกียจออกนะคะมันลมพายุเข้าเนาะก็มีแป้งข้าวโพด ก็ใส่แป้งข้าวโพด60กรัมนะคะแล้วก็นม200มิลลิลิตรนะคะอันนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะเพราะว่ามันหวานแหละ อ่ะเดี๋ยวแม่จะเข้า ไมโครเวฟนะคะ ครั้งละครึ่งนาทีนะคะแล้วก็ค่อยๆออกมาคนนะ เห็นไหมคะทำทีละครึ่งนาทีแล้วก็ออกมาคนนะคะอันนี้ทำไป2นาทีครึ่งแล้วนะ อ่ะอีกสักครึ่งนาทีได้เป็น3นาทีก็น่าจะสุกแล้วค่ะ ได้แล้วนะคะนี่แป้งใสขึ้นมาแล้วเห็นไหม แม่ทำไป3 นาทีครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปลงเอาแป้งข้าวโพดโรยเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เอาไปลงในถาดแล้วก็บี้คลุกแป้งข้าวโพดนะคะให้มัน เย็นตัวนะคะเดี๋ยวมาปั้นกันค่ะ ถ้าเราทำสูตรไมโครเวฟเนาะเราก็จะได้เหนียวหนึบแบบนี้นะคะ โอ้โหนี่สตรอเบอรี่เรานะคะขอบคุณสตรอเบอรี่จากน้องหญิงนะคะที่แวะเวียนมาที่บ้านแล้วเอาติดมือมาฝากนะคะก็เลยได้ทำ เมนูไดฟุกุอันนี้เลยนะคะ มาค่ะ ก็รีบทำเนาะ ทุกอย่างผิดสูตรตลอด <laughs> ไหนเราก็ทำเป็นสูตรของเราเลยแล้วกันเนาะเนี่ยทำให้เห็นเลยว่า มันต้องมีผิดพลาดบ้างแหละแหมไม่ใช่ว่า สวยงามต่อหน้าอันนี้อย่างเดียวเนาะเห็นไหมมันเหนียวเหมือนทอฟฟี่อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปแช่ตู้เย็นเพิ่มเพราะถ้านั่นไปกว่านี้กลัวมันไหม้ไง อ่ะ นะสตรอเบอรี่เราสวยงาม เนี่ย เราก็จะพัน เนี่ย มันเหมือนทอฟฟี่อ่ะแต่มันไม่ถึงขั้นว่าแบบ เขาเรียกอะไรเอามาปั้นได้ มันก็จะเป็นเหนียวเหนียวหนึบหนึบนับนับ นะ นี่เราก็พันไป นี่ มันจะหล่นมือไหมล่ะ โปะไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอมันแข็ง กว่านี้ที่เราจับได้อะ เราค่อยปั้นๆมันเนาะ นี้นะคะแล้วก็ตั้ง <laughs> เหมือนจุ่มช็อกโกแลต ปกตินั่นแหละเห็นไหม เราก็จะทำแบบเนี้ย จนกว่าเราจะ เขาเรียกอะไรช็อกโกแลตเราจะหมดอะ พันไปเห็นไหมได้ยินเสียงลมไหมคะ คือนอกบ้านก็ลมพายุ ดังมาก มันแข็ง โอเค พันไปก่อน แล้วเดี๋ยวให้มันย้อยลงข้างล่าง ชุบ โอเคเห็นไหม ชุบ ชี้ ติดมืออ่ะ ไปขอปั้นก่อนเด้อ ดูสินับไป ไหนถ่าย มันเหนียวมาก อ่ะเห็นไหม ได้แค่นี้ <laughs> เดี๋ยวแม่จะลองทำเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย เอาเข้าตู้ให้มันเซตตัวนะคะ แล้วก็ จะได้รู้ว่าทำแบบนี้กับเป็นก้อนๆอย่างนี้แล้วมาปั้นอันไหนจะนั้นง่ายกว่าไปแช่เย็นกันค่ะ เข้าช่องฟิตนะคะ แล้วก็ระหว่างที่ แบ่งแป้งสัก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เข้าช่องฟิตสักประมาณ สัก ไม่กี่นาทีนะคะ แล้วก็จะเอาออกมานะคะ จะให้ดูระหว่างสองแป้งนะคะ ที่แม่ทำมาเนาะ อันนี้มันเป็นแป้ง ข้าวเจ้ากับแป้งข้าวโพดผสมกันเนาะ มันจะมีความนุ่มแต่มันไม่เหนียวอะแบบเนี่ยเห็นไหม นุ่มแต่มันไม่เหนียว แต่ถามว่าห่อได้ไหม มันก็ห่อได้นะ อ่ะลอง นี่นะ สตรอเบอรี่เอาลูกไหน อ่ะ นี่ละกัน นี่เดี๋ยวแม่จะกินเองเนาะ นี่ นะ เนี่ยมันก็ห่อได้ แต่ดูสิ มันจะแบบ มันจะไม่ค่อยเกาะตัวกันอะประมาณนั้น เห็นไหม ดูสิ เนี่ย มันเห็นไหม มันห่อได้ แต่ความเขาเรียกว่าความเหนียวมันไม่มี เดี๋ยว ดูสิ แป้งแม่กว่าจะได้ทำเนาะ รอจนแห้งเนาะ กว่าจะได้ มาทำอะไรจน กว่าจะเสร็จอะ กว่าจะได้ทำขนมอะ ทุกทีอะ ผิดสูตรตลอด เนาะ อ่ะ เราก็จะวาง เนี่ย แล้วแป้งมันมีความแบบ เห็นไหม พอมันแห้งแล้วมันเป็นแบบเหมือนจะกระด้างอะ แต่มันนุ่มนะ มันนุ่มอยู่ เดี๋ยวจะลอง กินดูสิ รสชาติเป็นยังไงเนาะ อ่ะ อันนี้วางไว้ก่อนละกัน อ่ะ เดี๋ยววางไว้อย่างนี้เนาะ อ่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นแป้ง เห็นไหมดูสิ วางไว้จนเย็น เป็นแป้งข้าวโพดอย่างเดียว เห็นไหม อันนี้มันก็จะเหนียวนุ่ม จริงๆทำตอนที่ร้อนออกมาจากเตาอ่ะ ดีสุดเลย เพราะวางไว้เนี่ย กระด้างเชียว นะ มือแม่เนาะ มัน ติดอะไรมา เห็นไหม มันจะมีความ เหนียวนุ่มอ่ะ เหนียวนุ่มหรือเหนอะหนะก็ไม่รู้นะ <laughs> อ่ะ ลูกเล็กบ้าง มือแม่ก็ ดูสิ หนึบหนะไปหมด อ่ะเดี๋ยวก่อนนะเราต้องคลุกก่อนเด็เราทำไม ตลอดเลย <laughs> เดี๋ยวนะ คือ ปั้นใหม่เนาะนี่ แบบนี้ เราเอาแป้งมารวมกันเลย นี่ปั้นก้อนใช่ไหม แล้วก็ นี่ บี้แบบนี้ แป้งขนมแป้งขนมปังแป้งข้าวโพด ก็จะง่ายขึ้นเนาะแต่ เวลากินแม่ไม่ชอบแป้งมันเยอะ เนาะมันปั้นง่ายจริงแต่ว่า สักๆแป้งมันเยอะไปเนี่ยมันก็จะเป็นรูปแบบนี้ เห็นไหม นี่เรา น่าจะประมาณ5 นาทีแล้วเราไปเอาในตู้เย็นมาก่อนนะ นี่เลยค่ะ5 นาทีนี่ แข็งแล้วเดี๋ยวจะลองเอาอันนี้มาแบะๆดูเนาะอ่ะเนี่ยแป้งมือที่เปิด จุ่มๆแป้งนี่แหละ จะดันไว้ตรงไหนดีอ่ะ โอเค เอาไหนลบตรงไหนดี นี่แล้วกันเนาะยังไง โอเคอ่ะ นี้ จะให้ดูเห็นไหม แข็ง แค่5 นาทีอ่ะ สรุปว่านะ มันอยู่บนสตรอเบอรี่อ่ะง่ายสุดแล้ว มันหนึบมากเนี่ย เห็นไหมเนี่ย โอ้ยเนาะ เนี่ยดูดิ โอ้ my god มันก็ได้อยู่อ่ะ ก็บี้ๆไป ให้มันบางเนาะ ให้มันบาง เนี่ยต้องรีบทำเพราะไม่งั้นเดี๋ยวละลายมันก็เหนียวอีกอ่ะ รีบทำ มันหุ้มได้แค่ไหนก็แค่นั้น ก็ยังดีกว่า เนาะทีนี้พอหุ้มเสร็จอ่ะ เราก็ต้อง นี่ หุ้มเสร็จเราก็ต้องรีบไปนี่เลยหรือเปล่า เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ เหลวเปลวอีกเห็นไหม นี่ อย่างนี้ก็จะง่ายกว่าไหมหยอดเป็น เราก็ลองทำแบบหลายๆทางเนาะนี่เห็นไหม นี่ทำในไมโครเวฟก็ได้เหมือนกัน อ่ะแล้วก็วางไว้แบบนี้ นะคะอ่ะทำอย่างเงี้ย ไม่จะทำอันนี้ก่อนก็ได้อันที่เป็นอยู่กับลูกก่อน นี่ ถ้าอยู่กับลูกมันก็จะง่ายกว่า เห็นไหม อันไหนเกินเยอะไปมันเยอะไปแล้วก็เอาออกไปใส่กับอันอื่น เห็นไหม เนี่ยเราปั้นได้เลย สรุปว่าชุบอย่างเงี้ยโอเคกว่าเห็นไหม เนี่ย ปั้นได้เลย ชุ่มฉ่ำมันจะมีความชุ่มฉ่ำเปียกกว่า อันที่เราหยอดไว้เพราะว่าสตรอเบอรี่มันความไอ้นี่มันออกไง เลยรีบ มาไอ้นี่ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวแป้งมันแห้งกันไปใหญ่เนาะ อันนี้เป็นแป้ง ข้าวโพดอย่างเดียวนะคะ คลุกหน้าคลุกหลังเขา แล้วก็บีบีนะ บีมันใหญ่ไปก่อน ให้มันบางๆนะคะ แป้งบางๆหน่อยดูสิมันกระด้างหมดแล้วว่า โอเค อันนี้ใกล้ๆมือ ดูสิมันจะเดี๋ยวมันจะละลายหมดนะคะ เห็นแม่ไปอยู่ไหนเนี่ย มันกระด้างหมดโทษทีนะคะ ไม่เห็นซะอย่างนั้น รีบปั้น รีบปั้นก่อนเดี๋ยวช็อกโกแลตละลาย อันไหนมันเกินเยอะเยอะก็เอาออก เดี๋ยวแป้งมันเยอะแล้วมันจะเละดูสิปั้นไม่สวยเลยแม่ รีบตลอดนะคะ ดูสิไม่หาความสวยไม่เคยได้นะ เพราะว่า เดี๋ยวลูกก็เร่งเราเนาะ ก็ได้เท่านี้แล้วแหละ <laughs> ถ้ามีบล็อกก็จะดี โอเค แบบนี้ แบแป้งนะคะเห็นไหม ดูซิมันจะสวยสักอันไหมล่ะ แม่นี่ทำ ไม่เคยสวยสักอันเลย ดึงแป้งออกอันไหนมันเยอะก็เอาออกไป มันติดช็อกโกแลตมาอีกโอ้ย <laughs> มันดันติดช็อกโกแลตอีกก็ต้องใหญ่ตามนี้แหละเห็นไหม นี่ ดูสิ มันจะสวยให้สักอันไหมคือมันนุ่มนะ แป้งมันนุ่มมาก มันก็ได้เท่านี้ เห็นไหมล่ะ ไปอย่างเร็วๆเลยไป